สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆ กดแชร์แชร์กดนานๆ กดยันยาน กดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวไปฟังอะไรบางอย่างจากช่องหนูนาเยอรมันที่เอาทรัพย์สิน เอาทรัพย์สมบัติ เอาสิ่งที่ได้จากการมาอยู่เยอรมันกับสามีเนี่ยเอาออกมาโชว์นะคะ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันชัดๆว่าความจริงมันเป็นยังไง
เลยอ่ะนี่โบมาดูนะ นะในคลิปนี้จะตอบนะโบมาดูว่าได้อะไรนะ นี่คือสิ่งแรกนะ นี่คือสิ่งแรกหลังจากแต่งงานสามปีนะจ๊ะโบนี่บ้านหลังแรกของหนูนา สมัยสี่สิบปีที่แล้วถ้ามีบ้านแบบนี้ถือว่าเป็นคนมีเงินเพราะขนาดขนาดไฟฟ้ายังไม่เข้าบ้านพี่หนูนาเลย นี่คือบ้านหลังแรกที่ได้ที่มาอยู่เยอรมันนะสามปีแรกนะจ๊ะอืมแล้วต่อมาหลังจากนั้นเข้าปีที่เท่าไหร่ เข้าปีที่แปดเข้าปีที่แปด ก็ไปสร้างบ้านอีกก็ได้บ้านมาอีกหลังที่สองเห็นไหม เห็นหรือยัง เพราะตอนนั้นยังไม่มีไฟฟงไฟฟ้าเลยนี่คือบ้านหลังที่สอง เข้าปีที่แปดก็ได้บ้านมาหลังนี้นะจ๊ะนี่คือสิ่งที่หนูนาได้นะคะนี่คือสิ่งที่หนูนาได้ อืมแปดปีหลังจากนั้นให้ดูชัดๆเลยนะ นี่นี่จ้ะบ้านหนูนาที่ได้ที่มามาอยู่เยอรมันนี่ เห็นไหม เออนะแล้วก็ พอได้บ้านเสร็จแล้ว คิดว่าโอเค บ้านหลังเก่าให้แม่กับน้องอยู่ นะ ภาคภูมิใจมาก นะที่ได้สร้างบ้านให้แม่ให้น้องอยู่เพราะไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองเลยนี่คือความภูมิใจของหนูนาจ้ะแล้วหลังที่สองสร้างให้ตัวเองอยู่ เป็นของตัวเองจ้ะนะแล้วก็ภาคภูมิใจมากด้วยเออนะแล้วต่อมาต่อมาคืออะไรต่อมาพอมีบ้านเสร็จแล้วโบ พอหนูนามีบ้านเสร็จแล้วนี่คือสิ่งที่ภาคภูมิใจมาก นี่คืออะไร นี่คือสิ่งที่พี่หนูนาได้นะโบ หนึ่ง แล้วไม่มีของปลอมด้วย สอง สาม สาม สี่นะ สี่ อ่ะ แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย พวกเนี้ย นะ ห้าหก เจ็ด แปด เก้าเนี่ย ยังไม่ได้โอนจ้ะณตอนนั้นยังไม่ได้โอนแต่ตอนนี้โอนละ ไอ้ที่ยังไม่ได้โอนเนี่ยตอนนี้โอนหมดแล้วแต่ไม่ใช่ของพี่หนูนาจ้ะ ให้พี่ให้น้องจ้ะ <coughs> นี่คือสิ่งที่หนูนาได้จากตรงนี้ค่ะ นะให้พี่ให้น้อง แบ่งปันให้คนรอบข้างรอบกายและคนในครอบครัวแล้วตัวเองก็นั่งภาคภูมิใจ นะจ๊ะแล้วเนี่ย นี่คือบ้านหลังที่สามมันอะเพราะว่าสมัยนั้นทำไมทำไมถึงมีรูปแบบนี้เพราะว่าสมัยนั้นมันไม่มีมันไม่มีโทรศัพท์ที่มาถ่ายรูปเก็บเอาไว้เหมือนปัจจุบันนี้นะแล้วนี่จะให้ดูนี่บ้านหลังปัจจุบันนะอันนี้เรียกว่าหลังที่สาม นะอันนี้ถ่ายโทรศัพท์หรือว่าเก็บข้อมูลไว้ในโทรศัพท์ได้นี่คือว่าอ้าวไม่เห็นหรอ โอ้โหไม่น่าเชื่อเลย ว่าจะมองไม่เห็นทำไงดีอ่ะ นี่อ่ะจะให้ดูแบบนี้นี่ นี่นะจ๊ะ นี่คือบ้านปัจจุบันที่อยู่นะจ๊ะโบมาอยู่เยอรมันเนี่ยนะนี่แหละอ่ะนะมาอยู่เยอรมันได้นี่แหละได้สิ่งที่ได้ แล้วก็ได้ช่วยเหลือครอบครัวนะได้ช่วยเหลือครอบครัว โดยที่ไม่ขาดตกบกพร่องนะจ๊ะแล้วก็ได้ช่วยเหลือสังคม ไปดูหมู่บ้านพี่หนูนาได้เลย วัดวาอารามมีอะไรมั่งที่พี่หนูนาไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยชาวบ้านร่วมสร้าง ช่วยเหลือสังคมด้วยสิ่งที่หนูนาได้ เพราะฉะนั้น อย่าบอกว่าเอาขึ้นมาอวดเอาขึ้นมาโชว์ เพราะโบเป็นคนถามเอง แล้วเงินในธนาคารเมืองไทยมีหลายล้านจ้ะ บอกได้เลยมีหลายล้านไม่ได้ตกอับนะจ๊ะนี่คือสิ่งที่หนูนาภาคภูมิใจมากเลย
ค่ะ ถ้าฟังจากที่หนูนาพูดเนี่ยนะคะ ก็เป็นการอวดทรัพย์สมบัติ ซึ่งดิฉันไม่มีอะไรจะอวด อวดแมวอย่างเดียวค่ะ อวดโจโลสถานเดียวแมวมานอนออดอ้อนออดเซาะนะคะ คือเรื่องของเรื่องมันเกิดที่ว่าไลฟ์เมื่อคืนของ เอ่อ โบ ยู เอส เอ เนี่ย โบมี คำถามอันหนึ่งที่บอกว่าคือมาอยู่ที่บอกว่ามาอยู่เยอรมัน สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยได้อะไรจากเยอรมันการมาอยู่เยอรมันนี้บ้างนะคะหนูนาก็เลยเอามาอวดว่านี่เห็นไหมฉันมาอยู่สามปีแรกฉันได้บ้านหลังใหม่ที่เมืองไทยมีบ้านหลังที่สองที่เมืองไทยมีบ้านหลังที่สามที่เมืองไทยซื้อที่ดินมีโฉนดที่ดินยังไม่รู้ต้องเท่าไหร่นะคะ เจ็ดแปดโฉนดอันนั้นอันนี้เพิ่งโอนมีเยอะแยะมากแจกญาติพี่น้องเป็นความภาคภูมิใจนะคะ และที่สำคัญที่สุดเป็นไคลแม็กซ์มากก็คือว่ามีเงินฝากในเมืองไทยเนี่ยหลายล้านบาทนะคะมีเงินฝากในเมืองไทยหลายล้านบาทซึ่งต้องบอกว่า หนึ่งเขาตีโจทย์ผิดหรือเปล่าดิฉันมองว่าที่โบถามเนี่ยหมายถึงว่าการที่คุณมาอยู่เนี่ย หลายสิบปีเนี่ย คุณได้ความรู้ความสามารถอะไร จากการมาอยู่ที่เยอรมันคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างไหม จะโอนเงินจะโอนทองยังไงยังต้องให้ผัวโอนให้ต้องทำให้ผัวทำ Western Union อะไรอย่างนี้ก็ทำไม่เป็น มีเวลาไปหัดเรียนหัดอ่านอะไรหัดเขียนอะไรมีความรู้อะไรบ้างไหมดิฉันมองว่าโบถามในลักษณะของ นามธรรมค่ะ ว่าคุณได้อะไร จากการมีชีวิต มีสามีแล้วอยู่ที่เยอรมัน แต่คนที่ติดกับวัตถุอย่างหนูนา ก็จะต้องอวดทุกอย่างว่ายังไงฉันได้นี้ฉันได้นี้เธอได้เหมือนฉันหรือเปล่ามันบอกให้เห็นชัดว่าคนหนึ่งมองถึง ในเรื่องของจิตใจในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของความรู้อะไรต่างๆแต่อีกคนหนึ่งมองบอกว่าไม่มีความรู้ไม่เป็นไรมึงมีความรู้มึงอ่างออกมึงมีเท่ากูหรือเปล่ากูมีบ้านเท่านั้นเท่านี้แต่มันก็แปลกนะคะ คุณมีบ้านมีที่ดินอะไรมากมายแต่คุณ บอกกับคนอื่นว่าคุณจะไม่กลับไปเมืองไทยอีกแล้ว ที่คุณซื้อไว้มันก็ตกกลายเป็นของญาติพี่น้องแล้วคุณเคยทำคลิปบ่นโวยวายว่าบ้านของคุณไอ้เท่าที่เห็นคือหลังที่สองเนี่ย มีคนมาใช้มีคนมาอยู่แล้วก็คือไม่ดูแลไม่รับผิดชอบนั่นก็คือคุณกับครอบครัวกันแทบจะไม่มีปฏิสัมพันธ์กันเลยใช่ไหม ไอ้โฉนดที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยให้ เออเรียกว่า ออกเงินกู้แล้วยึดโฉนดมาหรือเปล่า แล้วคุณไม่มีลูก สิ่งที่คุณมีอยู่ในเมืองไทย ถ้าคุณทิ้งไว้ที่เมืองไทยคุณจะไม่กลับไปคุณก็ไม่ได้ได้ประโยชน์อะไรแต่ญาติพี่น้องคุณได้ประโยชน์ใช่แน่นอน แต่คุณทำให้สิ่งที่คุณพูดมันเป็นภาพพจน์ของว่าผู้หญิงไทยถ้ามาได้ผัวฝรั่งก็คือหวังจะให้ผัวต่างชาติเลี้ยงดูให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งมันอาจจะต่างกับโบหรืออาจจะต่างกับหลายๆคนอย่างเฉพาะดิฉันไม่ได้มาเพื่อหาชีวิตที่ดีขึ้นแต่เป็นการมาเพราะความรักเพราะฉะนั้นจริงๆสิ่งที่คุณควรจะตอบก็คือว่าสิ่งที่คุณได้คือคุณได้ ผู้ชายที่รักคุณจริง คุณได้ความรักคุณได้ครอบครัว คุณได้เรียนรู้ วัฒนธรรม ภาษาการศึกษาอะไรอย่างอื่นจริงอยู่คุณอาจจะ ในภาษาไทยอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ มันก็เป็นจุดบอดของคุณแต่คุณก็สามารถสื่อสารอยู่กับคนในอีกซีกโลกหนึ่งได้ดิฉันว่าคำตอบมันควรจะเป็นอย่างนี้นะคะแต่จุดที่ดิฉันตลกและรู้สึกขำมากก็คือ การที่คุณอวดว่าคุณมีเงินฝากในเมืองไทยเนี่ยหลายล้าน ถ้าคุณมีเงินฝากในเมืองไทยทำไมคุณถึงอ้าง การสั่งของแล้วไม่จ่ายเงินโดยอ้างว่าคือยกเลิกไป เงินไม่จ่ายสักทีและในที่สุดก็ยกเลิกไป แต่คุณยกเลิกการสั่งของแต่คุณไม่ไปบอกยกการยกเลิกนั้น จากคนที่คุณไปบอกเขาว่าคุณสั่งของให้เขาทำให้เขาเข้าใจผิดว่าสาวิตรีไม่ส่งของมีการทวงกันคุณทำความเดือดร้อนคุณลองคิดดู ไม่ว่าจะเป็นสาวิตรีหรือเป็นใครถ้าคุณไปสั่งของเขาแบบนี้แล้วคุณไม่จ่ายเงินแล้วคุณมาบอกยกเลิก แต่คุณไม่บอกกับคนปลายทางที่คุณคิดจะให้ของเขาเขาก็คิดว่าแม่ค้าโกงเขาละสิ ก็เลยมีการทวงกันความมันถึงแตกขึ้นมา มันเลยเป็นประเด็นปัญหาของคุณกับสาวิตรี ซึ่งคุณทำอย่างนี้กับหลายๆคน คุณทำอย่างนี้กับหลายๆวงการ จนคุณอยู่วงการไหนก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นในสิ่งที่คุณเอามาโชว์ตอนนี้ ใครจะเชื่อคะ คุณโชว์รูปพ่อแม่สามีแล้วบอกนี่เขาไปกะหลั่นตีครั้งแรก พาคุณมาซึ่งจริงๆแล้วเล่าไปเล่ามาคุณก็เปิดเผยเองว่า คุณมาเยอรมันคนเดียว มีพวกเขารอรับอยู่ที่สนามบิน เขาไม่ได้ไปกะหลั่นตีเอาคุณมาเหมือนที่คุณพูด เขาไม่ได้ไปรับคุณไปพาคุณมา จริงๆ ถ้าเขารักคุณจริง ถ้าเขาห่วงคุณจริง เขาไม่น่าจะให้เด็กขนาดคุณที่ไม่รู้ภาษาอะไรเลยเนี่ย เดินทางคนเดียวนะคะ เดินทางไปมีผัวเพียงคนเดียวผัวคุณควรจะมารับคุณจริงไหม ถ้ามันเป็นเรื่องปกตินะคะ อย่างดิฉันดิฉันเดินทางไปคนเดียว เพราะดิฉันพูดอังกฤษได้ฝรั่งเศสได้ ดิฉันเดินทางไปแต่งงานคนเดียว แล้วก็ไม่ใช่เด็กๆอายุน้อยๆนะคะ ดิฉันเป็นหัวหน้าแผนกมีหน้าที่การงานมีเงินในบัญชีไม่ต้องไปแต่งงานเพื่อที่จะหาคนมาสร้างบ้านหลังแรกเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูพ่อแม่ไม่ต้องค่ะ ที่บ้านดิฉันพอมีอะไรให้กินบ้างไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็พอมี จะได้กินก็พอได้กินอยู่ละไม่ได้อะไรมากมายนักนะคะ แต่การที่คุณบอกว่าคุณมีเงินเก็บในเมืองไทยมีบัญชีในเมืองไทย เวลาคุณสั่งซื้อของทำไมคุณอ้างว่าคุณโอนเวสเทิร์นไม่ได้มีปัญหาทำไมไม่ให้ใช้บัญชีในเมืองไทยล่ะคะทำไม ตรงนี้ต้องถามหน่อยทำไมคุณไม่ให้คนในเมืองไทย จัดการบัญชีให้คุณ จะได้ไม่ไปซื้อแล้วยกเลิกโดยอ้างว่าส่งเงินเวสเทิร์นไม่ได้ คุณต้องรอผัวมาส่งให้ คุณอยู่มาสามสี่สี่สิบปีขนาดเนี้ย คุณไม่มีปัญญาที่จะส่งโอนเงินเองเลยเหรอ ไม่มีความรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ นี่คือสิ่งที่โบถาม ไม่ได้ถามว่าคุณได้บ้านไหม ได้รถไหม คุณเกาะผัวกินยังไง คุณได้จากผัวมากไหม ตรงเนี้ยมันเป็นการ การมาอวดอย่างเงี้ย มันเป็นการด้อยค่าว่าผู้หญิงไทย ต้องมาหาผัวต่างประเทศ ครอบครัวถึงจะมีอยู่มีกิน โดยคุณเองคุณเคยเล่าไว้ตอนที่คุณมาถึง ผัวคุณยังเป็นนักเรียน ไม่มีปัญญาจะเลี้ยงดูคุณ คุณเองกลับต้องไปทำงานเพื่อเลี้ยงดูผัว ส่งผัวเรียนให้จบ จำได้ไหมคะ คุณเล่าเองนะคะ คุณจำตรงนี้ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งที่คุณเคยพูดแล้วมันไม่สามารถพิสูจน์ความจริงได้ คุณพูดอะไรหลายๆอย่าง มันไม่มีความจริงอยู่ตรงนั้น คุณคิดหรือว่าการที่คุณเอานั่นเอานี่มานั่งอวดรวย อวดอะไรทั้งหลายเนี่ย คนเขาจะเชื่อคุณ แล้วดิฉันมองว่าคุณหลงประเด็นค่ะ คุณเป็นพวกหลงวัตถุ นี่ไงฉันมีนี่เธอมีเท่าฉันหรือเปล่า ผัวเธอซื้ออะไรให้มาอยู่อเมริกาหรือได้ผัวแต่อย่างเดียว ดิฉันว่าผู้หญิงไทยที่มาอยู่เมืองนอก สิ่งที่ได้สำคัญที่สุดก็คือ เราได้พบหัวใจ เราได้พบความรัก จริงๆจะผัวฝรั่งหรือผัวไทย ถ้าเรามีครอบครัวที่มีความสุข นั่นคือเราได้มากแล้วค่ะ ไม่มีอะไรสำหรับผู้หญิง มากไปกว่า มีความสุขอบอุ่นในครอบครัว แต่จะคิดว่าความสุขมันจะต้องเป็นความสุขร้อยทั้งร้อยนะคะ ลิ้นกับฟันมันต้องมีกระทบกระทั่งกัน เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว มันยิ่งบอกให้เห็นว่า เพราะเรารักและเราจริงใจกัน อะไรที่อีกฝั่งหนึ่งมองว่าเฮ้ยนี่มันไม่ดีเขาก็ต้องติง ต้องติงต้องมาถกกันใช่ไม่ใช่อะไรยังไง มันยิ่งทำให้การใช้ชีวิตของผัวเมียเนี่ย มันแนบแน่นยิ่งขึ้นเข้าใจกันมากขึ้น จากวันแรกมันจะกลายเป็นเพื่อนชีวิตกัน ประคับประคองกัน จากความรักมันจะเป็นคำว่าเป็นเพื่อนชีวิตให้เกียรติซึ่งกันและกัน ใช้เหตุผล ซึ่งกันและกัน ตรงนี้คือสิ่งที่ ผู้หญิงเราควรจะได้ จากการมีคู่ชีวิตค่ะ